สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป DFO ค่ะ คือวันนี้เรามีแผนว่าเราจะไปซื้อรองเท้าวิ่งนะคะ ก็เลยโทรไปชวนยายอีฟกับยายโคอี้ไปด้วยกัน ตอนแรกก็ว่าจะไปคนเดียวกำลังจะเดินทางเข้าไปในเมืองนะคะไป รถไฟค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเดิน outlet นะคะ ว่า outlet เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วราคาจะถูกกว่าช็อปไหม แต่จริงๆก็คิดว่าน่าจะถูกกว่าแหละ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือถึง Flinders Street แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปเลียบแม่น้ำแล้วก็เดินไปฝั่ง Cloud Casino ก็จะไปเจอกับยายอีฟก่อนนะคะ เดี๋ยวส่วนยายโคอี้ก็จะตามไปนะคะ เส้นเนี้ยถนนตรงเนี้ยคือคืนมากเว้ย สถานการณ์ที่เมลเบิร์นน่ะคือปกติแล้ว ถ้าติดโควิดก็คืออยู่บ้านแค่นั้นเองแล้วบรรยากาศวันนี้อากาศดีมาก อากาศแบบเหมาะที่จะออกมา hang out คนหล่อเยอะมาก คนหล่อเยอะมาก นี่เลย ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนลานกิจกรรมที่เขาแบบว่า มาทำ activity กันแบบเต้นร้องเพลงหรือว่าโชว์ความสามารถอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้มันยังไม่มี มันน่าจะมาตอนเย็นๆแหละ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสได้ถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ดู แต่ตอนนี้คือจะเดินไปหาอีฟก่อน ดูต้นไม้ตรงนี้ดิ มันร่มรื่นมากเลยอะ คือใบไม้มันเริ่มผลิใบแล้วอะ ตอนนี้น้ำมันขุ่นมากเพราะว่าฝนมันตกแล้วน้ำป่ามันมา มันก็เลยไม่ค่อยสวย ปกติน้ำมันจะใสกว่านี้เว้ย เนี่ยเห็นปะน้ำมันจะแบบขุ่นๆหน่อยอะตอนนี้ก็จะเป็นวิว city นะคะ city ทุกคนเห็นตึกคำว่า Crown ปะมันคือคาสิโนนะทุกคน คือการพนันที่เนี่ยคือถูกกฎหมายนะ นักท่องเที่ยวก็คือจะพากันมาเล่นที่นี่ยายอีฟมันมาแล้วนะทุกคน อีเนี่ยชอบมาสาย ก็ด่าเพื่อนไม่ได้ประเด็นน่ะ เพื่อนสวยไง เดินร่านมาได้แล้วหรอ สวัสดีค่ะ คนนี้คือพี่อีฟนะคะ สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะ น้องมิน
ตอนแหลอยู่หลังกล้องเรียกกูอีมิน อีเหี้ย
ไม่จริงนะอีดอก
กลับไทยเป็นไงบ้างคะยังไม่ได้แชร์เลย
ดีค่ะ
ยัง still ออกนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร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 ์
I think it's so good yeah.
กูปิดกล้องมึงพูดว่าไง
อุ้ยอย่างเหี้ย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 สัตว์
วันนี้นะคะพี่อีฟจะพาเราไป DFO นะคะ
แต่ไม่มีตังค์นะคะ ขอตังค์
มึงเป็นใครเหรอ
อีดอก
เดี๋ยวอีเคอรี่กำลังตามมากูบอกว่าให้มันนั่ง96มา
ใช่
มันก็ลงได้
นั่งกระสวยอวกาศ
เอออีเดี๋ยวมันถึง
วันนี้คนเยอะเนาะ
มันน่าจะแบบกลับเข้ามาสู่สถานการณ์ปกติแล้วเพราะทุกคนเคยเห็นป่ะ
เห็นป้าที่นี่แมสก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ประเทศไทยอะไรก็ไม่รู้มึง
อย่าพูดเยอะบูลลี่
<laughs> ไม่กูได้ PR ที่นี่นะ
อ้าวเหรอกู born here นะรู้ยัง
รู้ยัง โอ๊ยเฮ้ยทำไมหน้าสวยจังเลยเวลาออกกล้องอะพี่
สวยตั้งแต่เกิดอะค่ะ
ลาไปก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ เคยจะมาอีกประมาณ 3 นาทีถึง 7 นาที เพราะว่ากำลังรอ tram อยู่ นี่คือทางไป DFO ใช่ไหม แล้วคนเยอะมากพี่อีฟ
แพนกล้องหลังไปค่ะ
เนี่ย อะไรนะ
นอนขนาดนี้กลับบ้านนอนเถอะอีดอก อาบแดดเหรอ
คนไทยมันขี้บูลลี่ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยติดสันดานมาถึงจะ born here ก็เถอะ
มั่นเนาะอีดอก มั่นตัวเอง born here อีสัตว์มึงหล่อมาก มึงหล่อมากนั่นน่ะ
ไหนแพนไป
น้ำขุ่นมากอีฟลงไปเล่นน้ำไหม
ไปด้วยกันไหม
<laughs>
ดูสีน้ำค่ะ
ดูสีน้ำ สีน้ำที่แบบของ Master Art อย่างนี้เหรอ
<laughs> ไปเล่นตรงนู้นค่ะเดี๋ยว
ประสบการณ์เทผู้ชายออสไหนเล่า
ไม่มีอะไร
<laughs> ตอนแหลเมื่อกี้มึงยังเล่าให้กูฟังอยู่เลยค่ะ
เราต้องไปดูคลิปต่อไปค่ะ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวจะมานั่งคุยกับมันนะคะว่าการเทผู้ชายออสเป็นยังไงแล้วก็การเจอผู้ชายออสเป็นยังไง
เออ คลิปต่อไปกด sub ไปเลย เดี๋ยวนี้อีฟกลับมาแน่นอน
แล้วก็จะมีอีโซอี้ด้วยเป็น3คนเพราะว่ามันเก่งเรื่องผู้ชายมาก
แต่กูได้ข่าวว่ามันก็โสดนะ
มันโดนเขาเทไข่ดอก
มันเลือกเหรอ จริงเหรอ
แต่กูเทเขาค่ะต้องมาแชร์ประสบการณ์กัน
เออเลิศ ได้ ติดตามไว้เดี๋ยวมาแน่ คลิปโดนผู้ชายเทกับเทผู้ชายนะคะ DFO แล้วค่ะทุกคน โอ้ยใช่ นี่คือ DFO นะคะ คือ outlet ที่เมลเบิร์นนะคะ ข้างในก็จะมีพวกแบรนด์แบบว่าแบรนด์ชั้นนำอะเนาะ แบรนด์พวก Nike Adidas New Balance พวกแบรนด์ที่แบบทั่วๆไปอะไรแบบเนี้ยพวก Calvin Klein พวก Coach พวก Tommy ปะเออ Tommy ก็มีเออ เดินสวย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
โคลอีเองค่ะ
โคอี้
โคลอีแห่งเมลเบิร์นค่ะ
แข่งไว้นะอีดอก
อันนี้คือแต่งตัวแบบไม่หนาวเหรอหรือยังไง
ไม่หนาว
มึงเดี๋ยวนะ ไนกี้คือต้องเข้าแถวเหรอ
ถ้ามาวันธรรมดาไม่ต้องเข้าแถวแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ต้องเข้าแถว
เออ งั้นก็เข้า เพราะกูจะซื้อรองเท้าวิ่งไง อุ้ยตัวนี้แบบ30 บาท ถูกมาก เสื้อผ้าที่เนี่ยแบบตัว10 บาท 5 บาท 25อะไรเงี้ย
ไม่รู้จัก
20อะไรเงี้ย
ชื่อร้านเหรอ ได้เลยค่ะ จะขายให้ของ
ยังไงคะ
ตัวนี้5 เหรียญค่ะ ใส่ไป summer ที่จะถึงนี้ ทะเลน่ารักไหมคะ
อ๋อค่ะ สวยค่ะ
ได้อยู่เหรอ
<laughs> ได้แม่ได้อยู่
ได้ หรือได้อยู่
ได้แหละ
ได้ไหมคะ
เออแม่ได้ สวย มึงต้องซื้อนะ
สวยเหรอ สวยจริงไหมล่ะ
สวย แม่ต้องซื้อ
ได้หรือได้อยู่
ได้
โอเค
5 บาทเองมึง
ถ้ามึงหมายถึงอีดอก
อ๋อก็ได้5 เหรียญ
เออ
มึง summer มันก็ต้อง
อย่างงี้ปะ ได้ยังอ่ะ มึงอ่ะ มึงได้ยัง
เพิ่งซื้อมาจากไทยไง ก็แบบไม่รู้จะซื้ออะไร
เอออยากเสื้อผ้าที่ไทยอ่ะน่ารัก
อ้าว I'm not bullshit
ร้านอะไร ใช่ไหม เออ เป็นสตูดิโอ
อะไรคะนินทากูแหละ
ดูจากปากไม่เหมือนคนนินทาเลยปากแบบ
เก่งนะอีดอกเดี๋ยวกู shot feel
แหมอีดอกมึงไม่นินทาเลยเนาะ
เออ ซื้ออะไรดิ
นางอยากมาดูของที่ทอมมี่ค่ะไม่ใหญ่เนี่ยไม่ใหญ่แก่ๆอะ
ไม่มีเหมือนกัน เออ
เออ
เออ สวยนะ
ว้ายสวยนะ นี่ไงมึง กล้อง
วิเท่าหน้ามึงเลยอ่ะ
เหมือนกัน จะเข้าไปดูโค้ชไหม
ควรค่ะ แต่ราคาที่จะพอกับไทยนะ
จริงเหรอ
แต่ถ้าอเมริกาจะถูกกว่า แต่ถ้าราคาที่เลยอ่ะพอไทย
รับบทนางรู้รับบทนาง
รู้ค่ะ
เออ อีดอก
เมื่อก่อนเล่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เล่น LV แล้วค่ะ
LV เขาบอกว่ามันมีไอ้นี่ป้าเคสโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เราแค่รู้ว่าเราต้องใช้เงินยังไง
ใช
รู้จักวิธีการใช้
่
เออเรารู้จักวิธีการใช้เงิน
เงินใช่ไหม เพราะว่าเราชอบของถูก
ถ้าไหน มันปังแล้วมันสวยอย่างเงี้ย ซื้อต่อให้เออ
มันตะโกนเรียกชื่อเรา
ต่อให้มันแบบแพงขนาดไหนก็ซื้อป่ะซื้อไหม
ได้ซื้อ
จริงอีดอกเสื้อตัวละ100 เหรียญก็ซื้อ
<laughs> เอออีห่า
move on จากมึงนะ
โอ้ย
เออ แล้วอีกวันหนึ่งมันก็ทักมาอีกว่า ขอให้คุณมีกูอ่านแล้วไม่ตอบวันวัน
outfit ของเรา
ใช่
X มาก
บ้าเหรอเรียบร้อยอีสัตว์
XL
XL อยู่นะช่วงเนี้ย
เออนะ
ถ้าเป็นขายาวนี่เอาแล้วเนี่ย
มันสวยมัน
ทำไมไม่ชอบค่ะ
ชอบขายาวเออใส่
สวย
ออกกำลังกายชอบขายาวอ่ะ
ขาสั้นไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
โหนกมันใหญ่ไงก็เลยแบบ
อุ๊ย
มันดันดันขึ้น
<laughs> ดอก แล้วเป็นไรอ่ะ จับผมเป็นไรอ่ะ อีดอก
โกรธกันแล้วนะ
เอออ่ะเอาหน้ากล้องอ่ะ
ไม่คีบลุกเออให้ผู้ชมเลย
เออ น้องเพื่อนสวยละกัน
รัก
ต่อแถวไนกี้นะคะ
What I do in a day What I do in a day หนึ่ง
What I do in a day เนาะ
คอนเทนต์อะไรอีกเหรอวันเนี้ย
คอนเทนต์มาซื้อของมาพามาเที่ยวดีพามาเที่ยว DFO
ใครขอให้พามา
ไม่กูมาอยากมาเอง
<laughs> อ๋อ นึกว่ามีผู้ชม request ไง
ไม่ก็เขาบอกว่าพาไปเที่ยวเมลเบิร์นหน่อย
ไม่มึงก็ต้องทำคอนเทนต์ก็ต้องบอกว่า เนี่ยจากที่มีคนขอเข้ามานะคะจริง
เออเอาใหม่ดิ จากที่มีคนขอเข้ามานะคะว่า
ไม่ทันแล้วค่ะดอกต้องไปใหม่ตั้งแต่แรก
นี่จะจบคลิปแล้วนะ นี่จะจบคลิปแล้วอีดอกพี่วันนี้จะไปไหนต่อนะ
กินข้าวค่ะ จะไปร้านอาหารไทยหรืออาหารจีนคะ เลือกเลยค่ะ
หน้ากล้องเลยพี่อีฟอ่ะ
รับหลังอะหน้ากล้องเร็วทีรับหลัง
เออกล้อง อีอีฟอีสัตว์
นึกว่าอีแก่
อีแก่
มึงด่าทุกคนค่ะอุ้ย
ตอนนี้ เคยอีก็คือจะต้องไปเรียนเต้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปซ้อมเต้นเลยเนาะ
ซ้อมเต้นอย่าลืมมาดูกันนะคะ Mindy ก็จะมาดูแล้วก็ถ่ายวิดีโอลง
อันนี้คือมัดมือชกกูนะ
<laughs> เปล่านะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะพี่เคยอี
วันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน
ที่ไหน
ค่ะ
เวลา
คะ
ที่ไหนคะ
5 นาฬิกาที่ Russell Street
You said that อ่ะ
โอ๊ย แล้วมึงทำตกทำไมอะ
ผู้ชมดูอยู่
มึงต้องโกรธอะไร
อ๋อ
นะ
ก่อน
อ๋อ
ผู้ชมดูอยู่
อ๋อเพื่อนทำอะไรผิดเรารอเบี่ยงเหมือนเมื่อกี้ที่แบบว่า เพื่อนเดินชนคนแล้วอีเพื่อนบอกว่าอ้าวแล้วมายืนอะไรให้กูชน
ไม่ได้พูดทุเรศมากใครจะไปพูดอย่างนั้น
มึงอะค่ะ
มึงค่ะ เพื่อนที่ดีก็ต้องเพื่อนที่ไม่เข้าข้างเรานะคะ
แล้วก็ซ้ำเติมค่ะ
แล้วก็ซ้ำเติมค่ะ
ซ้ำเติมมากอีดอก
มึงอกหักใช่ป่ะเพื่อน
ใช่ทำไมอ่ะ
สมหน้าควาย
เพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนอกหักไม่เป็นไรคนนี้ยังไม่ใช่คู่เราแต่ว่ามันก็ยังไม่มาเร็วๆนี้หรอก
ยังมี
ยังมีแบบ
บ้องอื่น
บ้องอื่นอยู่แต่ว่าก็ไม่น่าจะมาเร็วๆนี้
ใน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเรื่องคุยเรื่องคู่กันใช่ไหมเมือง
ใช่
เออ
ใครอยากฟังเรื่องยายโคอี้กับยายอีฟนะคะแซ่บมากกูบอกเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวเรากลับมาทำคอนเทนต์เรื่องผู้ชายในเมลเบิร์นอีกใหม่อีกหนึ่งแมตช์
เราได้ ถ้ายอดวิวเยอะมันก็น่าพูดเนาะเออ
เออนะ
ไว้เป็นอุทาหรณ์
เออ หอนแบบไหนบ้า
แล้ว
กูกับมึงเนี่ย
ก็เรื่องงานด้วย เออ
เรื่องงาน
เยี่ยมมากจริง
อ๋อสองคนนี้เขาทำคาเฟ่นะทุกคนก็จะมีแบบประสบการณ์กับการทำงานคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวรอติดตามเลย
อุทาหรณ์จริงๆค่ะ
อันนี้หอนแบบหอนเลยเหรอ
หอนเลย
เออเลิศถ้าใครอยากดูนะคะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน แต่ตอนนี้คือกูต้องต่อแถวเข้าไนกี้นี่คือยังไงก่อนอีดอก อุ๊ยมึง
ฝั่งนี้ขาวกว่าป่ะ
อันนี้ดีกว่าอ่ะถ่ายใหม่ตั้งแต่ต้นมือมันจะมีแอปที่ถึงแม้ว่าเป็นวิดีโอมันก็บีบหน้าได้อ่ะกูเห็นว่ามันทำอุ้ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
พูดชื่ออ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
บูลลี่
ไม่เขาออกมาบอกเลยว่าเขา
บูลลี่มาก
อ๋อ
ทำแต่ว่า
อ๋ออันนั้นใช้ได้ทางนั้นก็
ไม่บอกชื่อแอปแบบเลิศ
แบบเลิศแบบปังแบบสับเลยนะ
เนียนด้วยก็มันก็ไปที่นั่นแล้วมันก็เข้ามา
อีนั่นทำถุงขาดเห็นปะเห็นถุงขาดปะเห็นปะ
ขาดเลยเหรอ อีดอก ก็น่ารักอ่ะ
มันเป็นแอปมันเป็นซูม
ในมือถืออะไรอ่ะ
ในมือถือ
เปิดโชว์ค่ะ
นี่เราไปเอาอันนี้มา
How much
อืม
120ไม่แพง น่าจะได้แบบ
เซลปะไม่ลดปะ
retail อ่ะ ก็เซลล์อยู่แหละ เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนว่ามีอะไร เดี๋ยว
ระวังข้างหลัง
น่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่ปะอุ้ยแต่ทำไมอันนี้ถูกกว่า
ข้างหลังจะเป็นตัวเก่า
อันเนี้ยถูกอ่ะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืมอันของมึงสวยกว่า ก็ต้องเข้าข้างเพื่อนไว้ก่อนสวยมากเลยที่มึงถือสวยที่สุดละ
ราคาแบบ60 บาท
แต่ไม่สวยไง
60 แต่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
คู่ที่มึงอ่ะ สวยสุดในร้านแล้ว
กาอีดอก
<laughs>
ฝั่งนี้คือของเด็กปะ
ไม่ใช่อะไรขี้เกียจรอละเอียว
คนเยอะอีดอกเออขี้เกียจเดิน
อันนี้ก็น่ารักแต่ว่าน่าจะแบบไซส์เล็กของเด็กฝั่งนี้ก็จะเป็นของเด็กหมดเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งผู้หญิง
ใครขอให้พาไปดูอีกอะมีผู้ชมขอมาเหรอ
มีคนขอมา
คุณผู้ชมคุณผู้ชมทิปอีดอก
มีคนดูแค่ 5 คนเองขอเก่งจัง
ดู มือนี่ไง มือนี้ก็น่ารักนะ
เอออันนี้น่ารักกูชอบเลย
เออ110 อะอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ อย่า
เฮ้ย
อย่าโกรธดิ
อยู่ตรงไหนอะอ๋อนี่ไง
แถวเนี้ยแหละ
<laughs>
มีไซส์
อยู่นี่
เอาตรงนี้
ก็เหอะ
อยู่นี่แต่ ถือไปก่อนแล้วกัน
มึงใส่ไซส์อะไรอ่ะ
8.5นี่ไง
ใส่8.5หรอ
อืม
ยึดช่อง Mindy ค่ะ
เนี่ยมึงลองดู
<laughs>
มึงนั่งลองนี้เลยค่ะ
ดูหน้าดูหน้ามันดูหน้ามัน
พี่ลองเลยค่ะ
<laughs>
เอามาสองคู่ อันนี้คู่นี้ แต่ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า เดี๋ยวลองคู่นี้ก่อน น่ารักนะ
ลองใส่อีกคู่หนึ่งดิที่เอามา
ดูเหมือนอันนี้สวยกว่า
ใช่
อีอันนี้สวยกว่าว่ะมึง
ก็เอานั้นดิ
อันนี้มันดูโอเคกว่า
อือหือ
Mission complete นะคะ
Mission complete ค่ะก็คือซื้อคู่นี้ค่ะ ไปวิ่ง
วิ่งไปไหน
วิ่งไปหาผู้ชายค่ะ
แรด หุยเลิศจะบอกว่าเลิศ
ดูด้วยใครเจ้าหญิงแห่งโมร็อกโกค่ะ
เอออะแต่หัวจรดตีน <laughs>
ค่ะเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะเราซื้อหนึ่งรองเท้านะคะทุกคนค่ะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนอยากให้พูดเราพูดเพราะๆนะคะเพื่อนบอกว่าไม่อยากให้เราเกรี้ยวกราดใส่เพื่อนนะคะเพื่อนก็เลยอยากให้เราพูดเพราะๆนะคะ
มันก็หันกล้องพี่กูถือรองเท้าส้นสูงรออยู่
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวปากเป็นรูค่ะนะคะเวลาด่าเพื่อนนะคะมึงอยากลงเล่นน้ำไหมล่ะระหว่างส้นสูงกับเล่นน้ำเงาไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอออีดอกนะ
เอ้ยดอกนะวะเนี่ยพูดไม่พออีกละ
มึงส้นสูงออกมาค่ะ
เอาส้นสูงมาตบเลย
มึงอย่ามาเก่งยิบมึงอย่ามาเก่ง
จะยังไงกับกู ยุ้มหัวแม่ง
Here you go Here you go
Here you go
สวยนะเอออี
สวยอยู่เนาะ
มึงแต่ผู้ชายสองคนหล่อมากอีสัส
ไหน
ได้อยู่
เขามองกูค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อค่ะรู้ค่ะทราบค่ะไม่ต้องบอกให้รู้เนาะ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะ
ไม่ได้อยากทราบเลยค่ะ เดี๋ยวกูผลักตกน้ำอีสัตว์เดี๋ยวอย่ามาเก่งอย่ามาเก่ง
เนี่ย คุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมอะไรมึงจะบอกอะไร มึงพูดเนี่ยตอนนี้กูจะไม่ตัดเลย
เขาจะติดตามใคร
เขาจะ ให้รู้มึงตกแล้ว <laughs> อีเหี้ยเราตกลงไปแล้วกูไม่ช่วยนะ
เราจะ follow ใครก็ต้อง follow คนที่เขามีคุณธรรม จริยธรรม มนุษยธรรม คนที่จะ
ก็คือ follow Mindy ค่ะ
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะเราก็เดินถอยหลังนะคะ
ตอแหล คอนเทนต์ปลอมๆ
เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้อง follow คนที่มีคุณธรรมจริยธรรม
<laughs> มนุษยธรรมด้วย
มีมนุษยธรรมด้วยนะคะ
ไม่เราที่ DFO นี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็สูญเสียเงินไปประมาณ200มึงต้องพูดว่า ก็ต้องสูญเสียเงินประมาณ 1,000อะค่ะมึงก็ดูให้กูด้วยว่า มีใครอยู่ข้างหลังกูไหมเนาะ
ไม่มี มีแต่อีฟนั่นแหละ
อีเอฟ มานี่ เดินถอยหลังค่ะ
คุณต้องเดินถอยหลัง
ใช่ต้องเดินถอยหลังค่ะ
ทำไมอะคะ
เออหน่อย
ไม่เป็นคอนเทนต์พาผู้ชมมาเที่ยว DFO ไม่ใช่หรอ มึงก็เล่าว่า เราอะไรเดี๋ยว DFO มีอะไร
DFO เป็นอย่างนี้ค่ะ
ยังไงคะ
เปิดอินเทอร์เน็ตค่ะอีดาว
เออ
เปิด Google ค่ะ DFO เปิด Google ค่ะ
มันคือ outlet ค่ะ
มันคือ outlet ก็คือ
โอเคนะ
outlet ของถูกมันก็จะมีแบรนด์นู่นนี่นั่น
มีกี่ร้านคะ ถ้ารู้จริง มึงต้องบอกผู้ชมให้ได้มีแบรนด์อะไรบ้าง
กู search แป๊บ
อีฟ research ดิ
แบรนด์ดังๆมีอะไรบ้าง
ก็จะมี
ระวังตกน้ำ
อุ๊ย
มากับเพื่อนแต่คุยกับผัว
ผัวมันเป็นคนไทยเหรอ
กันพี่อยู่แถวนี้ได้ไงก็เลยโทรศัพท์
ไม่รู้
นี่คุยกับผัวแล้วหนึ่งเดียว
เสร็จแล้วโทรมาละกัน
โทรมาละกลางโทรมาละกลาง
ไอเฟิร์นไอเฟิร์น
ที่แบบเป็นปะ
ทะเลาะกับเฮลิคอปเตอร์ มัดผมกันหน้าบานกินน้ำเยอะค่ะ
แล้วอะไรปากมันขนาดนั้นนะแม่
ดื่มน้ำเยอะค่ะ
โอ้ตอนแรกมึงไปเติมลิปมาจากห้องน้ำเมื่อกี้ค่ะ
ดื่มน้ำเยอะคิดดี ทำดี พูดดี มันก็ออกมาจากภายใน ทำให้ปากมีความอิ่มเอิบดูหน้าเอาดูหน้า
สู่ภายนอกอะเนาะ สู่ภายนอก <laughs> แหมมึงก็ไม่ใช่ อ๋อ ปากแมทจังเลยอ่ะ
ปากสีชมพูปากสุขภาพดี
เออ กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็คือแยกย้ายกับเพื่อนแล้วอุ้ยทางนี้ย้อนแสงอะ แยกย้ายกับเพื่อนแล้วค่ะ ได้ไนกี้มาหนึ่งคู่